หยุดนะ
อย่า ได้เงินแล้วจะฆ่าคนอีกเหรอ
แจ็คไปเอารถไป ไป
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ฉันเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ
โอลิฟ ลูก
คุณพ่อ
ลูกเป็นยังไงบ้างฮะ
ลูกไม่เป็นอะไรค่ะแต่พวกมันขนเงินไปหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ช่างนะลูกแค่ลูกปลอดภัยเนี่ยพ่อก็ดีใจแล้วนะ และคราวหน้าคราวหลังเนี่ยอย่าเที่ยวบุ่มบ่ามไปยิงกับใครแบบนี้นะลูก
คุณพ่อเจอโจรปล้นต่อหน้าต่อตาจะให้ลูกปล่อยไปได้ยังไงคะ
เป็นยังไงบ้างครับผู้การบัญชัย
เราจับตัวคนร้าย ที่คุณโอลีฟยิงบาดเจ็บได้แล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะตามคนอื่น กับเงินที่พวกมันเอาไปได้ไม่ยาก
ขอบคุณมากนะครับที่ทำให้ตำรวจทำงานง่ายขึ้น ไม่เกินสามวัน ผมจะจับพวกที่เหลือให้ได้
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไว้ใจเราเถอะครับ สารวัตรเอกเนี่ยคือมือสืบสวนและก็มือปราบที่ดีที่สุดของเรา
งั้นก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสารวัตร
ครับ ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เชิญครับท่าน
พ่อจะจ้าง จี คอม มาดูระบบความปลอดภัยของ Universe
แต่ว่า
พ่อตัดสินใจแล้ว
bugaboo inter